วันอาการปวดหลังจะดีขึ้น หากอาการปวดมากแนะนำให้ไปพบแพทย์นะครับ
ภาวะปวดหลังในผู้สูงอายุจะสร้างความเจ็บปวดเพียงใด หากไม่ย่อท้อหมั่นทำกายภาพบำบัด และได้รับกำลังใจที่ดีจากลูกหลาน ก็บรรเทาอาการเจ็บปวดได้นะคะ
วิธีที่ดีที่สุดเพื่อช่วยยืดการใช้งานของกระดูกสันหลังก็คือการดูแลสุขภาพให้ดี ด้วยการทานอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดีสูง หมั่นออกกำลังกาย และไม่ควรก้มยกของหนัก ทั้งหมดนี้เพื่อลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บของกระดูกสันหลัง
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน